สบายดีพี่น้อง
บายดีจ้าพี่น้องสุ
สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
กูสุคนกินข้าวสามัคคีมื้อนี้หันได้หยังพอวงเอากันนำไก่มาต้มสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ
ทุกคน พะวงน้องโตเนาะได้มี
พอวงน้องตู้
พอวงน้องตู่
โอกาสมากินข้าวร่วมแม่น้อย
มามา
ส่วนเอาไก่มา
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
น้องอ้น
ต้มสู่กินพี่น้องเอิ่ม
เออ
เอานั่นเอานี่มาหาสู่กินตลอด
ความมาพร้อมบ่
จักไก่จักกา
บัดจุเฮาไปบัดบ่ได้มีทางได้จุเฮาไปได้
ขอบใจหลายๆเด้อน้องตู้พอวง
อ่ากะบ่เป็นหยัง เอ่อได้มีโอกาส
เอาเอากินข้าว
บางก่อนก็ฝนตกมายากเลย
ห่อขนมยังอ้นเจ้าฮะ
มื้อนี้แดดเนี่ยก็เลยมา
อ่า ขนมถั่วแปบ
กินข้าวร่วมกัน
ขนมถั่วแปบมันเป็นอะไร
เข้าไปเบิ่งใน YouTube แล้วก็ยากแล้วก็เฮ็ด
มันเป็นอะไรขนมถั่วแปบ
จักขอยเห็นเขาเห็ดเป็นตาแซ่บ
อ่ะลงมือลงมือเอา
ทอดบ่ว่ามันมันบ่เนี่ย
ขอยอยาก
เอามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ทอดหรือหนึ่งหรือว่าสิ
กินกัน
นะ
ต้มก่อนแล้วมาบีบเป็นคือหมักถั่วแปบฮะบ่
ต้มบ่เฮาก็ห่อทักแม่แล้วเฮาเอาไปต้ม
อ๋อแล้วก็ไปทอดไปทอดเหรอวะ
นางน้อยเอาแม่ลาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วก็ไปทอด
มาวงเข่าเด้อ
บ่ได้ทอด
เฮ็ด
จุกเข่า
ต้ม
อะไรกัน
ไปก่อนเนาะ
แล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำแล้วก็มาคลุกกับ
จุกเข่าไปจานนะ
มะพร้าว
มันถั่วแปบมัน
ถั่ว
น้อยๆลูกนะ
เออขนมหยังขนม
ขนมถั่วแปบ
ขนมถั่วแปบ
มัน
กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นทอดบ่
อืมบ่ไปทอด
ไก่น้อยแล้วนะ
อ่ากินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินก็ได้นะมากินน้ำกันอ่าต้มไก่
ดีเลย
ลืมอย่างหนึ่งลืมหมกข้าว
น้องตู่เอาขาไก่เลยเด้อพี่น้อง <laughs> ขาไก่คานใหญ่ๆเนาะ
ลืมมะพร้าว
ใช้บัวไปซื้อ
น้องตู่ก็ได้ป้อนน้องตู่ก็ได้
อืม แบ่งเข้าหน่อยไหม
เพราะกินเองบ่ได้เนาะ
เองบ่ได้
ได้ป้อนให้เนาะ
มันก็อยากมืดเนาะ
แล้วง่ายแล้ว
อืมมันจะบ่
ขนม
ได้ป้อน
มืดดอก มันสะท้อนแสง
ได้
กินนะไหม
ช่วยทุกอย่าง <laughs> นับตั้งแต่กินข้าวอาบน้ำพ่อได้ช่วยหมด
พอเฮ็ดเองหมดนั่นน่ะ
แต่ละมื้อพ่อต้องได้แก้ไขเรื่องของเพิ่นได้จึงค่อยได้ไปเวียกไปนั่น
มันจะพอเนาะ
ไปทางใดก็ได้เอาไปนำ
มันจะพอมันได้หยังก่อน
พอหมด
ของเราเห็นยังบ่ได้เลยซะแล้วเนาะคันบ่แม่นพอเนาะ
พอ
เพิ่นว่าสิไปเฮืออดใหญ่พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นนั่น
ล้อเพิ่นสิหักย้อน
น้องตู่ไปยากอือรอบสิฮักผัดพ้นตกขี้ต้มเมล็ดเป็ดป้านเนาะ
ฝนตก แห้งล้อเหลือแต่คันเดียวพี่น้องไอ้หักแล้วล้อก็ได้ <laughs> ล้อเพิ่นก็ได้
มันกินไหมผู้เห็ดนะ
ลอกก็ขาดแล้วเนาะไปต้นคุมพอดีก้นก้นขาดเลย
แพงบ่ล้อนั่น ล้อนี่แพงบ่อดอันน่ะบางเขาซื้อน่ะ
แนวห้องขาดเลยแหล้วคันมัน
ล้านไปแล้วซื้อ
เอ
ไปต้นคุม
อล้านปลายบ่เออก็บ่ปานใดเนาะบ่ธรรมดาอยู่แพง
อันนังมนต์สื่อน่ะก็สามพันไป
อืมอันก็อันเขาเอามาให้เลยเนาะ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วประจำ
คือ
มันก็ล้านไป
สี่พันประจำสี่พัน
เออก็ซ้ำ 4,000 เออก็ล้านปลายนี่ได้ซะ
หนึ่งสามสี่พัน คือบอกแบบนี้นะ
หึ
แบบแบบคือแบบนี้บอกที่เอามาวางนึง
งาม
มันจะ
บ่ได้
กว่านี้
มันจะหนากว่านี้
มันงามกว่านี้ได้
โอ้ ตอนนั้นเห็นคือว่า
น้องตู้เลย
จะคือกัน
เบิ่งในคลิปเด้อ
บ่คือ
บ่คือวะ งามกว่าเนาะ
โตโตโตกลางเนี่ยสิประมาณสองพันกว่าบาทของมันเนาะตัวนี้มันดีสุดตัวตัววางเราอ่ะนะมัน
เขาเอาเข้าโรงหมอหมดช่วงนั้นหั่น
อืม
พูดเลย
เออ มันกลับไปตามมัน
อืมโอ้ยสั่งอีกแล้ว
ตามคำสั่งเพิ่น
ตามความประสงค์ของอัน FC แหละ
ได้คิดแล้วบ่โออิชิน่ะ
เลยกินแล้ว
เพิ่นไปใช้
เพิ่นกินโออิชิเด้อพี่น้องเด้อน้องตู้ก็ได้
ต้น
สั่งลี่บ่มา
ทางเรื่องกลับมามาเล่นบะ
มาเล่นมาเล่น
เอามาหลิน
ลุงมาเล่นบ่คน
อืมเรามาเล่น
ลุงลี่มาเล่น
บ่าวภาพก็มา
มาครบทีมบ่
เออมาพาออกมาพี่อยากให้
มาเด้อสร้างลี่สร้างลี่มากินข้าวเด้อ
ลมกับเพิ่นแล้ว
บ่าวภาพก็มาอยู่ในเฮือนนั่นแหละ
เฮียลี่เฮียลี่เฮียแล้ว
เดี๋ยวรถเพิ่นจอดอยู่หั่น
อืม
อืมเรื่องลม
มากินข้าวมากินต้มไก่มา
ดำอะ
มาเด้อมาเด้ออาหารแซ่บเด้อนี่เด้อ
เอาตั้งมาก่อน
มาแซ่บเนาะแม่น้อยเนาะ
ตั้งทางหลังจากนั่งพอๆกัน
แซ่บน้ำ
บอกแล้วบริมาเดี๋ยวอัดตัว
ฮะโอ้
ตัวไก่บ่เรื่องแซ่บน้ำผู้ต้มเนาะนี่เนาะ
นึกว่าคือสิมาซะดอก
ไก่ก็แซ่บผู้ต้มก็เห็ดก็แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บน้ำผู้ครัวแม่ครัวเนาะแม่น
คอยเลิกคอยเลิกบ่ได้อันนั้นเลยบ่ได้เฮ็ดข้าวเที่ยงเลยเพราะว่ามันกิน
แซ่บเด้อแซ่บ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 
มาเล่นบ่น่ะ
ในเฮือนในเฮือน
ทั้งลุงทั้งอ้าวเนาะ
ว่าแซ่บเลย
บ้านปันหลัก
บัดปะ
คนแก่นอันนี้เฮือโอนกัน
คนหลายเลย
อืมคนนั่นผู้นี้มาอืมบ่แม่นพี่แม่นน้องก็มาบ่ได้ค่ะ
บ่ได้ขาดมือ มาเต็มอ่อนน่ะม่วนได้เนาะบ่ได้ขาดคน
เบขาดได้เฮือนปังน้อยนักเที่ยง
ถ้าคนก็เงียบเงียบแล้วเงินผมบ่ได้ขาดคน
น้อยนักที่ว่าสิอยู่แต่อันอยู่สิมีแต่อันครอบครัวตัวเองนะ
มัน มันก็ขึ้นกับบางคนนะบางคนนี่บ่มีบ่มีพี่น้องมาเฮือน
บ่มีคนมาเนาะ
บ่มีคนไปหา
นะอืม มันขึ้นกับใจเด้อใจเฮาเฮาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับหลายๆคนก็
เขาคำเว้าคำจา
คนอืม
สิให้เว้าแนวใดบัดนี้
แม่น
อืมเห็นยัง
ว่าแบบตรงๆนะเฮาก็
คันบ่มีคนมามาหาว่าอย่างไงครับ
อือ
เจ้ามา
มีหยังก็ยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน
เว้าไปเลยเจ้าว่า
ข้อยก็หลาย
ไปหาหมู่หมู่ก็ยังเว้านำ
บ่บอกว่า
เออ
อืม
อ๋อยังบ่หลับบ่ ยังบ่หลับอยู่บ่
เว้าพื้นคนนี่บ่มีติดเพิ่นว่านะ
บ่มีทิศอ่าง
เออบ่มีติดอายคันเว้าพื้นคนบ่แม่นนั่นดอก เจ้าผู้เบิ่งก็บ่มีพลาดคันว่าคลิปเว้าพื้นคนข้อยก็ว่า
คลิปได้ว่าพึ่งคนบ่พลาดคือกัน
ข้อยเห็นหน้าเห็นหน้าเจ้าเป็นผู้ที่สองที่สามโลด
เจ้าตอบเพิ่นได้
เออข้อยก็ตอบแนวนั้นแหล้วก็เช่นนั้นแล้วก็เว้าเข้าไปเนาะ
ว่าแล้วก็หัวแล้วก็แล้ว
อือ
เนาะ
เฮาเว้า
เฮาก็จะให้
เฮาเว้าเฮาก็เว้าความจริงเนาะเฮาบ่แม่นเฮา
มาเห็น มาเห็นนำกันน่ะจักสิว่าแนวเนาะ
อืม อืมเฮาเว้าความจริงบ่แม่นเฮาเว้าไปทางอื่น
แต่กี้เฮาได้ยินแต่เจ้าเว้าเฮาบ่ได้เชื่อนะ
อืมบ่เชื่อถ้าว่าบ่เห็นกับสอง
เนี่ยเห็น
สองตา
ได้เห็นได้ฟังแล้วก็เออเป็นแนวนี้แนวนี้แนวนี้
กินข้าวเด้อนางน้อยเด้อ
เออน้องน้อยกินข้าวเด้อลูกเด้อ
หน้าป้องแล้วเด้หน้าเนาะ
เออ
หมาบนเบิ่งครึ่งนะโอ้ย
แย่งเขาอีนัดนางน้อยแหละ
เป็น
อืม
เขา
แย่งนะ
ลูกหลาน
เริ่มเฒ่าแล้ว
เขาแย่งนะ
ลูกหลานบ่เป็นในใดนี่นะ
แย่งนี้แหละเขาเนาะ
มัน
เอาเท่าแล้วได้บัดนี้
มันแต่งตัวออกมาเออแย่งแย่งแย่งมัน
ออน
ตัวนั้นก็นั่งลุงแล้วตอน
เดี๋ยวก็
น้อย
ลุงแล้วออกมาก่อน
อืม
แย่งแล้วแย่งน้องลุงจ้ะ
ยามเช้าไปหาแต่งตัวงามๆว่ะอยากแย่ง
อาบน้ำอาบใน
เป็นหลานบ่
อ้าวอ้าว
แย่งผู้สาว
เป็นหลานเนาะเป็น
เฮาผัดเป็นสาวแบบนี้ผัด
บ่แม่นหลานดอกก็คนหักแพงกันแหละลุง
ชุดงามๆสิใส่ผัดบ่มีได้
เอ
วง
อ
ใส่เพียงก็งามขึ้นสาว
หักแพงกันก็เลย
บ่มีชุดงามๆใส่น้ำหมู่
อันนั้นสร้างหักสร้างแพงนี่แหละ
อืมสร้างไปเรื่อยๆนะเรื่องความรักความแพง
อืมสร้างดีนำกันน่ะดีแล้ว
เพิ่นยังเว้าในวัน
เนาะ นี่ก็หาศัตรูเขา
อืมสร้างสร้างศัตรูมาเป็นมิตรนี่ดีกว่าเอามิตรมาเป็นศัตรูเด้
แม่นถูกต้อง
อืมคนฮักคนแพงนั่นให้เป็นศัตรูเฮานี่โอ้อันตรายตัวนั้น
อืมเดี๋ยวมาพี่นะ
อุ๊บเบิดเลยหาเนาะคือว่านั่นนะ
เอออันนั้นมันน่ะ
บ่มีไผต้อง
แม่น่ะคนเคยหักเคยแพงกันน่ะมาเป็นศัตรูกันเนี่ยอุ๊บเบิด
แม่น
อืม
เนาะ
ดีแล้วถ้าถ้าเป็นนั้นบางคนบัดอืม
เนาะแม่นเครียดเครียดโลดเลย เครียดหนักเลย
ต่างอืม
คนที่ว่าเขาเคยหักเคยแพงกัน
เฮาอันหยัง
อืม
เคยกินสุกกินดิบเปะทีละ
หักเมิดของกินของอย่างเฮาแบ่งให้กันเนาะบัดแล้วเฮามาขี้เดียดกันหั้นนะมาสั่งกันหั้นนะเนาะเป็นศัตรูกันนะเนาะอืม
แน่นอนน่ะบ่ได้ อืมอืม
โอเค โอเค
มันหยังก็
โอเค
โอ้ยสิ
โอ้ยสิ
อิ่มโอชิ เพิ่นอิ่มโอชิ มันหลายป่องหลายอันหลายตุกเนาะอืมอ่ะ
เอาเป็นปองบ่
แนวนั้นก็แนว
บ่
กินข้าวก่อนก็ได้
เอ้าเจ้าคือกินคือบ่แซ่บ
อืม
ข้อยกินข้าวแล้ววังใดนี่นั่ง
เด้นี่
อืม
เฮ็ดให้อันน่ะสิกินซื่อๆลุงวงเออมันมันมันบ่ส้มส้มอยู่เนาะอืม
อ่าแซ่บอ่ะเนี่ย แซ่บทั้งน้ำทั้งตอนน่ะ
แบบลุงวงนะ
เป็นไข่มะขามน้ำเนื้อน้ำไปยัง
อืมทำจะมาขามนิดน้ำมันข้นนัวน้ำเนื้อมันข้นกับนัว
น้ำกับนัว
มาเด้อจ้าพี่น้อง ลืมห้องพากันเพื่อนแต่กิน
มาไปว่าเพิ่ง
พากันเว้าพื้นว่าซั่น
อ๋อแต่ว่าพื้น ลืมส่วนพี่น้องกินมา
เมาแต่เว้าพื้นนะ
พอส่วนได้เด้พอนะ
เอาตูเนาะ
แต่แก้วนะบ่ส่วนนะ
มาไปว่าเพิ่ง
กินอะไรในแจว
กินหลายคนแซ่บพี่น้องเอ้ย
อิ่มแห้งเลยทั้งกาแฟพร้อม
อยู่ดีมีแฮง
ข้าวพร้อมกาแฟพร้อม
นั่นแหละขอบมกขอบใจเขาวนำสัมปลาอิ่มเขานี่ก็กินยามใดก็อิ่มโลด
อืมก็กินข้าวแซ่บแหล้วพี่น้อง
นี่ก็เว่าตลกอยู่เลยเนาะกินแล้วก็อิ่มแล้ว
เขานี่อืม
ยามได้ก็อิ่มมาแล้วเอาเอาเอาเลขเพิ่งได้นี่
กินข้าวยามใดก็อิ่ม
เอา
เลขเพิ่งไงเอาน้ำล้างมือมาไว้เด้อลูกเด้อ
สิเห็นหยังนี่สิเป็นอันเลตีเป็นเลขเบิดคันคนเล่น
อ๋อสิเว้าเรื่องเลขสุพังบัดค่ะ
มาเว้าโดเว้าโดเรื่องเลขนะ
ตอนมาโอนให้เฮาโอนเงินให้เราหาล้าน
พันบ่ ห้ากับห้าศูนย์ศูนย์
มีบ่เงินในบัญชีว่ะอ่ะจดเลขบัญชีจะมาว่ะเพิ่นละจด
จะโอนอีหลี
503ให้เฮาเอาจะจดไปทาง 503ว่ะเจ้าก็จดเลขบัญชีเพิ่นละมาให้เฮาว่ะ
เอาเลย ห้าศูนย์สามบ่เลขห้านี่
ค่ะ
ตื่นมื้อเช้ามาก็ได้โอนเงินหาล้าน
อืมแล้วก็โอนเงินให้เราอะไรบัดนี้ นะสาวพันธุ์ว่าแขกขึ้นเฮือนนี่เป็นหยังบ่
ถามลุงวงเพิ่นก็
แขกขึ้นเฮือนคนอินเดียนี่นะ
เลขโดนแหละ
จังหวะ
แขกกะ
บ่เอื้อมนะ
มีหนวดบ่
ยังมา
คนอินเดียนี่นะคนอินเดียบ่มี
มีหนวดมีเขาบ่
บ่เด็กน้อยวัยรุ่น
ยังมา
ทำเป็นคนอินเดีย
เลขมาบ่
เบิ่งงั้นมันเป็นคนอินเดียเนาะ
เลขมา เลขมาเลขมาบ่
เป็นเลขหยังวะ
อิ่มแล้วนะจ๊ะ
อินเดีย
กินบ่เออกินหลายเติบอยู่ได้เนาะนางน้อย มากินต้มไก่ซะนางน้อย <laughs> เพิ่นกินหลายเติบอยู่
พยายามมันลุงวงเด้อจะกินต้มไก่
พยายามเพื่อนเพิ่นเด้อเล่นเวียกแล้วก่อนอันแม่ให้เรามาก่อนแม่เรามาก่อนเนาะ
ไปกินปลาพร้อมเนาะ
หลายคน
เฮ็ดให้สักคนน้อยเด้อลูกเฮ็ดให้ลุงวงพร้อม
สองอันนั้น
เขามาเบิ่งคลิปเพิ่นว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นสิมา
ไปติดปลา ไปสิปลามาปิ้งเนาะอืมเฮ็ดเองหากินเอง
งั้นก็ แทนเวียกนั่งน้อยก่อนให้เรามาบาทเดียว
แม่นค่าแล้วเลยคนทอด
ลาคลิปไปไหนทั้งหมดมา
พอที่ตักน้ำแข็งเอง
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมรับฟัง
ช่อง
สบายดีพี่น้อง
น้องนัท PKS จ้ะพี่น้อง ลาไปก่อนจ้าฝากช่อง
น้อง
ลูกน้องตู้พอวงเด้อจ้าพี่น้องเด้อบ๊าย
น้องตู่พอ น้อง
น้องตุ่ม
บาย
ตู่พอวง
พะวงเด้อพี่น้องเด้อฝากหน่อยเด้อ